สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ใกล้จะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วครับ ปี 2565 นะครับ เดือนนี้เป็นเดือนกันยายนครับ กลางกลางเดือน วันนี้ก็ ทางทีมงานเราก็นำรถออกมาตรวจเช็คนะครับ ตรวจเช็คจุดต่างๆนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ หลังจากจอดนานนะครับหลายเดือน คันนี้เป็น DC 68G นะครับ ช่วงล่างอัพเป็น 70 ครับ เดี๋ยวเอารถไปวอร์มครับผมอุ่นเครื่องไว้แล้วก็เดี๋ยวรอเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ FC เขตไหนภาคไหนครับ จังหวัดไหนครับอันนี้เกี่ยวข้าวกันหรือยังครับ ปีนี้ราคาน้ำมันก็ อยู่ที่เท่าไหร่ละ30กว่าบาทแล้วนะครับ แต่ละพื้นที่ราคาเกี่ยว น่าจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ฝั่งของทางผมก็ ปีนี้น่าจะเรทอยู่750นะครับถึง800 บาท อันนี้ ข้าวไม่ล้มนะครับถ้าข้าวล้มก็800ถึง1,000แล้วแต่หน้างานครับ นี่ก็ทางพลขับเราก็ เทสรถเช็คระบบต่างๆครับ ตรวจเช็คล่วงหน้าก่อนครับ เดี๋ยวไล่เปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วก็ อาจจะมีตรวจเช็ค จุดรั่วซึมต่างๆนะครับ รถหลายปีแล้วครับ แต่ว่า ดูแลครับ ดูแลสม่ำเสมอ ตรวจเช็คครับ ใช้อะไหล่แท้เป็นส่วนมากครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ